สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เฌอมีกับน้องมินดากลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันนะคะ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่เฌอมีกับน้องมินดาหลับเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นั่งรถไกลๆแอร์เย็นๆนะคะ หลับสบายเลยวันนี้พี่เฌอมีกับน้องมินดาก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากนะคะ อยู่ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะ พ่อกับแม่จะพาเด็กๆไปนั่งกินข้าวเย็นนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกันเนาะ นั่งชิลๆริมเขื่อนกันค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะชมวิวข้างทางไปด้วยกันนะคะ โน่นค่ะ บ้านหลังนั้นสวยมากบ้านสไตล์มินิมอลเลยค่ะ เป็นบ้านสวนนะคะ ชื่อว่าบ้านสวนอินสุขค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์ทางแยกเข้ามาที่อ่างเก็บน้ำเลยนะคะ ในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะที่มานะ เดี๋ยวเราจะลองขับรถสำรวจดูรอบๆอ่างเก็บน้ำก่อนนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนนะคะ ส่วนมากเขาก็จะมานั่งชิลๆริมอ่างเก็บน้ำนะคะ ซื้ออะไรมานั่งทานกันเนาะครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มเพื่อนๆนะหรือบางกลุ่มก็อาจจะมาตั้งแคมป์นอนเลยนะคะ โน่นค่ะ ตรงโน้นมีคนตกปลาอยู่ด้วย ข้างในก็จะมีร้านอาหารไว้บริการด้วยนะคะ ของเยอะมากๆ ถ้าใครไม่ได้ซื้ออะไรเข้ามาเนี่ย ที่นี่ก็มีพร้อมขายเลยค่ะอากาศดีเลยค่ะ ลมแรงมาก น้ำก็สวยเลยค่ะโน่นค่ะ เจ๊อ้วนก็มากับเรานะ วันนี้เจ๊อ้วนมาเที่ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวจะขับรถเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ใกล้ศาลาริมน้ำที่เรามองเห็นไกลๆแล้วนะ สีขาวเด่นสวยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงอ่างเก็บน้ำท่ากระบากกันแล้วนะคะ เด็กๆเดินสำรวจกันแล้วค่ะ
พี่สายก็เรียนสำรวจ
ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ไปไป
โอ้
ไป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 
โอ้โห <laughs> สนุกตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะเด็กๆ
พี่สาวจ๋า อร่อยไหมคะ โอ้มาถึงก็กินเลยนะลูก โอ้ อากาศดีไหมคะ โอ้ ฟินเลยนะคะ นี่น้องมินดาของเราค่ะ ลองท้องเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยเล่นน้ำนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยเล่นน้ำนะคะ
พ่อย่างโบโลน่าไว้ให้เด็กๆทานก่อนนะคะ ลองท้องกันค่ะ เด็กๆหิว หอมมากๆเลยค่ะ
ดูเจ๊อ้วนรีแลกซ์มากเลยลูก โอ้เจ๊อ้วนฟังเพลงนะมีความสุข <laughs> โอ้พี่สาวดูเจ๊อ้วนสิจ๊ะ <laughs> โอ้เจ๊อ้วนก็มากับเรานะวันนี้ <laughs> มินดาหาเจ๊อ้วนแล้ว เออ <laughs> อ่ะมินดารักเจ๊อ้วนเปล่า อ่าเจ๊อ้วนเอง สาว
อ่าทำไมอันนี้เป็นสีม่วงแล้วอ่ะ
เนี่ยมันลูกมันพ่อย่างมันให้กิน มันม่วง <laughs> แต่ข้างในสีส้มนะคะ เขาบอกว่าอร่อยมาก เด็กๆสนใจค่ะ ต้องใช้เวลาย่างนานหน่อยนะคะ พี่สาวกว่าจะสุกนะ
เย็นเย็นเย็น
มินดา มินดา
พ่อกับพี่เฌอมีวิ่งเล่นไล่จับกันแล้วค่ะ <laughs> สนุกใหญ่เลยค่ะ พี่เฌอมีได้ออกมาเปิดโลกกว้างอย่างนี้นะคะ เด็กๆชอบค่ะ โอ้ โหเต้นสวยมาก <laughs> โอ้เจ๊อ้วนนั่งเฝ้าน้องเต้นเลยเหรอคะ โอ้ดูน้องเต้นใช่ไหมเจ๊อ้วน เผลอแป๊บเดียวเจ๊อ้วนโดนลากไปต่อสู้กับพี่เฌอมีแล้วค่ะ <laughs> น้องมินดาก็เต้นมันอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้เปิดเพลงให้น้องเต้นนะคะ น้องชอบเต้นค่ะนี่ สนุกใหญ่เลยมินดาค่ะ <laughs> ส่วนเจ๊อ้วนก็นั่งดูน้องๆวุ่นวายกันค่ะ <laughs> ตอนนี้น้องมินดานั่งพักเลยค่ะ เต้นจนเหนื่อยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ มันของเราที่ย่างไว้สุกพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ไหนเรามาดูมัน โอ้โหพ่อ สีส้มสวยมาก
เดี๋ยวลองเอาให้น้องมินดากินนะคะ สีส้มค่ะ นุ่มมากๆเลยนะ โน่นค่ะ พ่อพี่เฌอมีแล้วก็ใจอ้วนหาเดินล้อเล่นกันแล้วค่ะ
เงาะกระป๋องไหน
โอ้พี่สาวเงาะกระป๋อง
อ่ะชิมดู
โอ้พ่อซื้อเงาะกระป๋องมาให้ ชิมน้ำก่อนลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนนั่นก่อน
ไหนมีเงาะกระป๋องโห
อ่ะไป
เทให้ด้วยนะ พ่อให้แล้วทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยอะ ชนแก้วกับพ่อนะคะ ไหนคะใครอยากชนแก้วกับพ่อ
ตอนนี้ชนค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้
ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ แต่ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะ หน้าหนาวค่ำเร็วมากค่ะ บางคนเขาก็กลับแล้วนะคะเนี่ยตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำมื้อเย็นให้เด็กๆแล้วค่ะ เดี๋ยวจะค่ำก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เฌอมีจะทำหมูจุ่ม ให้กินแล้วนะคะ
ไม่ต้องเทเลย มันเต็มแล้ว
อ่าโอเค เดี๋ยวเอาหมูใส่
ระหว่างที่พ่อกับพี่เฌอมีกำลังเตรียมมื้อเย็นนะคะ มาดูสาวน้อยของเรากันค่ะ กำลังซนเลยค่ะ เล่นทรายแบบกำลังเลอะเลยนะคะ หัวนี่มีแต่ทรายเลยค่ะ แต่ก็ปล่อยเต็มที่นะคะ น้องกำลังมีความสุขและอิสระค่ะ เดี๋ยวเราค่อยอาบน้ำเอานะ แค่คอยดูระวังความปลอดภัยอย่าให้น้องลงน้ำก็พอค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนหกโมงเย็นนะคะ คือมืดมากค่ะ แสงไฟเริ่มมาแล้วนะตอนนี้ มื้อเย็นของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เฌอมีกับน้องมินดาก็ต้องขอส่งท้ายด้วยคลิปบรรยากาศยามค่ำสวยๆกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ